สพฐรับมอบชั้นวางอเนกประสงค์จากอายิโนะโมะโต๊ะภายใต้โครงการเก็บดีมีสุข วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีรับมอบชั้นวางอเนกประสงค์รีไซเคิลจากซองบรรจุภัณฑ์ภายใต้โครงการเก็บดีมีสุข จากบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะประเทศไทยจำกัด โดยมีนายสิริทัศน์ สวโร ผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมความยั่งยืน เป็นตัวแทนส่งมอบ พร้อมด้วยดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวสุชาดาสภาพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการ ผู้อำนวยการโรงเรียนปฐมนนทรีย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหิรัญพงษ์อนุสรณ์ และบุคลากรทั้งสองหน่วยงานร่วมเป็นสักขีพยาน ณ ห้องประชุมสพฐหนึ่ง อาคารสพฐสี่ ชั้นสอง กระทรวงศึกษาธิการ สำหรับโครงการเก็บดีมีสุขเป็นการดำเนินงานในรูปแบบโครงการต้นแบบระยะสั้น ในช่วง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อศึกษาหาแนวทางที่จะส่งเสริมให้ผู้บริโภค มีส่วนร่วมในการแยกแยะจัดการขยะพลาสติก ชนิดซองบรรจุภัณฑ์ หลังการบริโภคอย่างเหมาะสม และนำไปเพิ่มคุณค่าด้วยการรีไซเคิลเป็นวัสดุสิ่งของใหม่ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยจำนวนซองที่รวบรวมได้เมื่อจบโครงการ จะนำไปเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล เพื่อเปลี่ยนเป็นวัสดุไม้เทียม และผลิตเป็นชั้นวางอเนกประสงค์สำหรับใช้งานโดยทั่วไป เป็นจำนวน สี่สิบ ชุด โดยคัดเลือกโรงเรียนในระยะนำร่องจำนวน สอง โรงเรียนได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนปฐมนนทรีย์ สพปกทม จำนวน ยี่สิบ ชุด สอง โรงเรียนหิรัญพงษ์อนุสรณ์ สพปปทุมธานีเขต สอง จำนวน ยี่สิบ ชุด ซึ่งโครงการนี้จะช่วยในการหมุนเวียนการใช้ทรัพยากร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามหลักการของเศรษฐกิจหมุนเวียน และลดจำนวนขยะที่จะต้องถูกนำไปจัดการ หรือเป็นปัญหาในสิ่งแวดล้อมต่อไป